การซ้อมคอนเสิร์ต
จริง
สร้างอ่ะลูก
ครับ
เรื่องงานก่อน
เนี่ยมีคอนเสิร์ตเหมือนกันครับ
มันนี่ไง
Never Turn Down ปะ
อยู่นี่
โอเคเฮ้ย Never Back Down เออ
Center ยังครับ
ได้แล้วฮะ
ฝรั่งที่ไหน
ไม่ไม่ใช่เลยหนูว่าถามเลย
เหนื่อยเลยเราก็เหนื่อยนะเมื่อเช้าเราไปวนความนี้เราไป
อะไรอ่ะ
เอายัง
ไป
เอายัง
เริ่ม
เริ่มเลยครับมา
ให้ถามก่อนเลย
เอาฝั่งฝั่งปีก่อน
ครับ
เร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงคะ
พีเบก้า What a Concert
คอนเสิร์ตคืนสู่เหย้า
วี
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นการรวมตัวของคริสสิงห์ออฟกันเตนิโอครับแล้วก็เราก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วแล้วคราวนี้ก็อยากมาในคอนเซ็ปต์ของวัดอะวัดอะวัดอะ
วัด
มันคือยังไงไอ้วัดอ่ะเนี่ยวัดอ่ะ
ก็คือคอนเสิร์ตที่อย่างวะ
วัดอะวัดอะคือวัดอะ
เออ
วัดวัดอะ
<laughs>
วัดอะครับพี่
เป็นธีมเต้นใช่ไหมเป็นธีมเต้น
เป็นทีมโจอะ
แสดงว่า
สนุกสนุกอะ
คอนเสิร์ตต้องมีพระด้วยสิ
ครับผมก็จะเรียนเชิญมาสามลูกว่าเหรอไม่ใช่
ความพร้อมทั้งหกคนเป็นยังไงบ้าง
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดคอนเซ็ปต์อยู่ครับ แล้วก็วาง bullet อยู่ว่าเฮ้ยอันนี้มันจะเป็นยังไงควรจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับ
เราจะเน้น part ร้อง part โชว์หรือว่า part นั่งคุย
นั่งคุย
เลยเหรอ
ก็การถามห้ามไปหรือว่าการสนุกเลยลูก
เขาบอกเขาบอกว่าโชว์สามชั่วโมง นั่งคุยไปกี่ชั่วโมงแล้วกัน
สองชั่วโมงครึ่งว่าไม่ถึงก็มีมีหมดครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบทุกๆอย่างเลย
ซึ่งการก็ part เต้นเราก็คือได้เลย
ไม่เลยไม่ไม่ก็ก็ก็ช่วยๆกันครับก็แต่เราแต่ว่าเราคุยคอนเซ็ปต์กันคร่าวๆก็น่าจะสนุกดีเพราะว่าเป็นอะไรที่อะไรใหม่ๆเหมือนกันเออในคอนเสิร์ตนี้
ไม่ได้รวมตัวกันแบบเนี้ย
กี่ปีแล้วลูก
ถ้าไม่รวมคอนเสิร์ตคิดที่ผ่านมา เราไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้นานแค่ไหนแล้วอะ
ก็ไอสิ่งก็ออกไปแล้วสามปีอะเนาะก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็บวกไป
ใช่ใช่ใช่ก็บวกไปตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ
แต่ไอเดียไอเดียเขาบอกมาจากคู่เราเลยนี่
อะไร
ไอเดียธีมคอนเสิร์ตอะมาจากคู่เราเลย
เออใช่พอตอนแรกเขาคิดได้ดีมากๆเลยครับ เรารู้สึกว่ากลัวทำไม่ถึง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาง่ายๆ แล้วคนอื่นเข้าใจง่าย ๆ ดีกว่า
แสดงว่าทั้งอีกสี่คนคือเข้าใจง่ายหมดเลยหรือว่า ทุกคนแชร์ไอเดียกันแบบว่าจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนี้
ทุกคนแชร์กัน
ใช่
ทุกคนแชร์กันหมดเลยว่าจะเป็นยังไงยังไงแต่สุดท้ายก็จบที่วัดอะ
อืม
มันมีความกังวลอะไรไหมเพราะตั้งหกคนไม่ได้เจอกันนานแล้วต้องมาอยู่บนเวที
กูหมดแรงก่อนจบคอนเสิร์ตครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคิดว่า อยากให้ทุกคนสนุกและ enjoy ไปกับมัน อยากอยากให้รู้สึกว่าเอ้ยมาเนี้ยมารับความสนุกความวาไรตี้จากพวกเรากลัวทุกคนไม่สนุกแต่ว่าหวังว่ามันจะสนุก
ต้องเตรียมรถพยาบาลให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีไม่มีนะไม่มี
เอาไม่มี
ไม่มีไม่มีน่าจะเป็นแดนเซอร์หรือเปล่า
เออวอเดเซอร์เต้นค่ะ
ไม่ไม่มีเพราะห้องฉุกเฉินอยู่หลังเวที ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ออกซิเจนพอหรือเปล่า
ออกซิเจนพอครับ
โอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
เออ
ไม่ต้องห่วงเลยตอนตอนนี้ห่วงอากาศบ้านเราดีกว่า นะครับม่วงซะทุกวันขนาดนี้
แต่เราก็ฟิตเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ต้องออกกำลังกายกัน
กัน
ทำไมทำไม
เฮ้ย
เขากำลังแบบส่งสายตามาว่าเฮ้ยพวกมึงกำลังจะมีแต่กูซ้อมอยู่
เขาส่งเอาแล้วนะของเราอ่ะ
ยังไม่ขายเลย
ยังไงบ้างยังไง
ขายเมื่อขายเมื่อไหร่เออขายเมื่อไหร่
อ๋อ คน
เรียกกลับด้อมให้หมด
บัตรจะขายวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ใครที่ซื้อฟีโนมินอนไม่ทัน ก็มาดูพีเบก้าได้
มันเหมือนกันเหรอหรือว่าไง
เออมันไม่เหมือนกันมันเหลือมา คนเขาเหลือมานะฮะเราก็รับหมด
เรียกเบบีกับด้อมด้วย
เออดีครับทุกคนครับ เราจะมีงานใหญ่นะครับ กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันมา เก้า ปีแล้วนะครับ
เออ
อยู่ให้ครบถึงสิบก่อนแล้วค่อยไปเฮ้ย อย่าเพิ่งไปยังมาอยู่ด้วยกันก่อนครับ
เสาเข็มระวังไว้อย่างดี
ชวนเรามาดูเราหกคน
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูพวกเราหกคนครับก็ที่จริงนานๆทีนะจะมีแบบพีเบก้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนกลับมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆความสนุกของพวกเราทั้ง
หกคน
หกคนครับใช่ครับ
มันแน่นอน
ไม่แน่นอน
น้องการทราบไหมครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ตวันไหน
ยี่สิบสองมีนาครับ
ที่เรามีนาใช่กันรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ต
ซ้อมใช่ไหม
ตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องการซ้อม
ซึ่งซ้อมยัง
อยาก
เขาคิดไปแล้วเขาอยากมีเพลงอะไรบ้างเขาคิดไปแล้ว ไอ้พวกแบบสไตล์ลงสไตล์ลิสเนี่ยเขาเป็นคนคิด ว่าอยากได้แบบนี้ซึ่งแม่งไม่เข้าเลย
แต่ว่าอยากใส่ชุดนี้แต่ว่าไม่เข้ากับธีม
ไม่มีชุดทีมหกคนมั้ย
ชุดทีมของคนเดี๋ยวมีครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากได้แบบกึ่งทะเลทรายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่งเข้ายังไงกับวัดอ่ะก็เลยตัดตัดตกไปครับเดี๋ยวไป
แต่ว่าอายุอานามอะไรอย่างเงี้ยเราไหวใช่ไหมประสบการณ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ประสบการณ์เราอะไรเงี้ยมันไหวอยู่แล้วซ้อมแป๊บเดียวก็ได้
ซ้อมแป๊บเดียวไม่น่าได้ แต่ว่าแต่ว่าอยากอยากทำให้มันแบบว่ามันว้าวแล้วกัน
เออ
เพราะทุกคนเห็นคอนเสิร์ตเรามาเยอะแล้วครับ fan meeting เราก็มี
เออ แปลกใหม่
ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามเพื่อสิ่งเนี้ย
เออ
ก็โชว์เปิดครึ่งชั่วโมงหกคน
แต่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 ก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตฝั่งนู้นฝั่งนี้
ก็มี
เอออันนี้เป็นทีมงานวัด อันนี้จะเป็นทีมแซ่บๆ
อันนี้แกลมฮอตๆหน่อย
ยังไง ปาร์ตี้อะไรยังไงลูก
ครับผมผู้ผมก็ Final อี พี ครับผมจัดเป็นเป็นกึ่งคล้ายๆคอนเสิร์ต
เออ
ใช่ปกติเวลา Final อี พี จะแบบมีการแบบเข้าไปดูในโรงหนังกันร้องเพลงแบบสี่เพลงใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้พี่ถาจัดพิเศษ แล้วก็ลองทดลองกับพวกเราครั้งแรกพวกเราทั้งสี่คนจุงดังเฟิร์สพี่เฟิร์สพี่กัปตัน
เออ
ก็จะเป็นย่อมๆเหมือนสำหรับใครที่เคยไป fan day ของ จี เอ็ม ที วี ที่เคยจัดขึ้นในไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบนั้นใน Final อี พี ครับ
คือดังเตรียมเต้นแบบแดนเซอร์ได้เลย
โอ้ยเอาจริงๆมีมี list หลายเพลงเลยครับผม แล้วก็มีเพลงหลาย ๆ เพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาร้องด้วย ใช่ แล้วนอกจากพวกเราสี่คนเนี่ยบอกเลยว่ามีน้องเคนกับน้องพอลอ่าใช่นี่เขาก็คือเรียกว่าเด็กใหม่มาแรงเลยครับผมใช่ตื่นเต้น
เราจะได้เห็นความแซ่บอะไรในปาร์ตี้ครั้งนี้บ้างคะ
ครับในปาร์ตี้ครั้งนี้ความแซ่บ
มันจะมันจะแพ้ในซีรีส์ไม่ได้
เฮ้ย
เราจะเห็นดังใส่เสื้อเอวลอยเหมือนใน
เฮ้ยไม่ไม่
ผมสไตล์ครับ
อันนี้เห็นอยู่เมื่อวาน
เอามีมั้ยเอาเสื้อตัวนั้นที่ใส่ในเรื่องออกมา
เอาจริงๆนะ ใส่ทั้งหมดเลยดีกว่าสี่คนอยากเห็นไหมครับ เอลลอยสี่คน
พูดเลย digital footprint นะ
เออ
เอ่ออันนี้พูดไว้ก่อนเผื่อเผื่อสไตลิสต์เขาแบบ
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดินพูดก่อน
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดิน
ใช่ดังใส่แน่นอนครับ
แต่จุงคู่ดังจุงไม่ใส่
เอ้าถ้าเกิดคู่กันก็ต้องใส่ด้วยกัน
ไม่ไม่ถ้าคู่กันผมผมไม่ต้องใส่อะไรเลย
เฮ้ยไม่ได้ ใส่หน่อยใส่หน่อย
ดังก็ต้องใส่นะ
เออถ้าจุงไม่ใส่อะไรเลยดังนี่
เดี๋ยวดังเชียร์ข้างล่าง
ใช่ใช่ครับ ก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ สอง นี้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตก็วันที่
สิบสอง
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan fan party
Fan party
ใช่เป็น fan party ก็ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ เอ๊ะ
ใช่ใช่สิบสอง next month ใช่
โอเคครับฝากด้วยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะไอ้คนหนึ่ง
สกายด้วยความที่เราโซเอาไปแล้วเรามีอะไรจะบอก
เรียกตัว อ่ะเออเออเออ
มีแนะนำสูตรเคล็ดลับไหมว่าบัตรโซเอาให้
เออยังไงแล้วไง
แนะนำ
ไปบอกพี่ออฟหน่อย
พยายามนะ เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวของเขาโซเอาแล้วเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วผมไม่มา เขาอยู่มาเป็นสิบปีเขาแบบว่าตุนฐานแฟนคลับมาเยอะอยู่แล้ว ใช่
ขอบคุณมาก
เขาห้าวีก็หมดแล้วคนเนี้ย ปาปีปาปีเนี่ยปาปีพูดทีเดียว baby มาซื้อหมดเลย
ก็พอปากแซบแบบนี้ก็เลยต้องไปทะเลาะกับพี่ซันนี่เอา
อะไรนะครับ
เพราะปากแซบอย่างนี้ก็เลยไปทะเลาะกับพี่ซันนี่
เขาน่าจะว่างว่างจริงๆนะพี่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
ผมว่าไม่ไม่มีอะไรอะช่วงนี้พี่พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง คือแบบไม่ผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ ไม่ได้ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
จริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมเขาอยู่คนเดียวคุยกับแมวเขาอาจจะ
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่งอะ แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่า ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
เออแต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณนะคะ
เขา
มีคน
ทำไมส
บอกเหรอครับ
บอกว่างานนี้สกายชนะน้อง
กาย
ชาวเน็ตหรือว่าพี่ซัน
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่ซันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอเขามีแบบกริ้งกลางมาไหม
ใช่ครับ มีก็มีไลน์มาทรงมาแซวอะไรเงี้ย
อืม
แบบว่าไปไปไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราตอบกลับไปว่าอะไรครับ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมวครับ
จริงๆสกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างไหม
อยากจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
ออกมาหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้างอย่างเงี้ย
นัดกันออกไปกินข้าวไปไปห้างเงี้ย
อืม
เขาก็ดูแบบเหมือนลุงลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะ
แต่จริงยืนยันว่าบ้านเขาอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม
เขาอยู่กรุงเทพ
อ่า
ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะ คุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
อ๋อโหเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว
เออ
ครับผม
ไม่ด่าก็เหมือนด่า
นะครับ
แรงแรงที่บอกแล้วบอกว่าเป็นพี่
อันนี้
โอ้ย
ถามจริงว่าเราว่าเรารักพี่เขาไหมหรือเรา
เออ ความสัมพันธ์คุณกับซันนี่ยังไง
เออความสัมพันธ์เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
อ๋อ
ตัดพ้อเหรอตัดพ้อ
อะไรนะครับ
ตัดพ้อออกสื่อ
เก่าเล่าให้ฟัง
เอออีกเรื่องหนึ่งด้ายแดงไปไหนคะ
ฉันเห็นแล้ว
ไหนไหนไม่มี
เออ
อยู่ในมือนั่นน่ะ
คุณคิดไหมคะว่าการหายไป ขนาดนั้นมันจะติดเทรนด์ขนาดนั้น
ครับ คือไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่แบบว่าถ่ายถ่ายรูปแล้วก็ รูปปัจจุบันอัปเดตไม่ค่อยมีเลย ก็เลยแบบว่า
เอารูปอดีต
ไปลงรูปเก่า
อ่า
อ๋อเป็นรูปเก่า แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ไม่บอกใครอยากรู้ก็มาดูอีเวนต์พรุ่งนี้ครับ
เออ
เลย
พรุ่งนี้มีคุกป่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้มี
อยู่ดีก็ตัดออกเลยเหรอ เออ ก็คือยืนยันว่ามันยัง
อยู่
ยังอยู่
มันยังอยู่
อยู่ไหม
ยังอยู่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เออยังอยู่ อ่ะทุกคนสบายใจ
เออ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ละ
อ่า
เออใจอยู่
ยังไม่เหี่ยวดี
เออ
อ่ะไม่งั้นไปถามเรื่องตกลงว่าเราได้ซ้อมแล้วหรือยังเขากลับมาแล้ว เพราะหลายคนรู้สึกว่าบัตรโซเอาแต่เหมือน
เหมือนเรายัง
ภาพซ้อมไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยมีหรือ
เออ
อ๋อแบบ
ว่าซ้อมเงียบๆลับๆเออ
behind the scene อย่างเงี้ยเหรอครับ ก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้วครับก็น่าจะเป็นหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับก็ซ้อมเรื่อยๆอะไรที่ซ้อมได้ก็ซ้อมไปก่อนระหว่างที่นานี้ไป Fashion Week ผมก็ ซุ่มซ้อมไปก่อน
อ่ามีความกังวลอะไรไหมกับครั้งนี้
พุกตรง
แต่เขาบอก step เต้นคุณดีมากนะคะ
โอ้ ผมก็ สู้ๆพี่ออฟ
โอ้ เขาเขาไหนเขาไหนที่เขาบอกอ่ะเขาเขาไหน
เขาคนไหนครับ
นานี้บอกนานี้ก็บอกว่า step เต้นคุณดี
แรงข่าวคือนานี้เหรอครับ
รายการคุณนานี้บอกว่า step step เต้นคุณดี
พูดเกินไปนิดนึง
อ่าหรือว่าเราจะเต้นเพลงฉ่ำให้จุงสอน
เออนี่ไง
ได้ไหมเขาอยากเห็นเอวเราสองคนได้ไหม
อ่ะ
เฮ้ยเขาต้องขอขอแรงๆดิใช่ไหมเพลงนี้เออ
อันนี้ อ่า เรา move เราเรา move on จากฉ่ำแล้วเรา
เออแรงๆอ่ะ
ไอเพลงอ่ะไอเพลงได้ไหมเออเพลงใหม่
อ่ะ ขอแรงๆอีกนิด
เออสอนสกายดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนพี่เขาเต้น TikTok แล้วกันอ่า
ได้ใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้เมื่อกี้ในงานเนี่ยมี B-boy เต้นเนี่ยเขาอยากจะกระโดดเข้าไปเลยจูงกันกระซิบบอก
ไม่ครับผมอยากถือลูกบอล
อยากถือหรือเปล่าโอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับมาถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ
ถ่ายรูปเลยครับเชิญเลยครับ
ห้าคนห้าคนห้าคนจ๋า
โอ้ย
ตรงนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคค่ะ
อ่ะกล้องพี่ก่อนนะลูกนะหนึ่งไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไปร่วม
ไปใครร่วม
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะลูกนะหนึ่ง
อุ้ยแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณครับ ตรงกลางครับ ตรงกลางเลย ตรงกลางครับ โอเค
พี่อ้อพี่อ้อ
โอเค
โอเคนะคะ
นะครับ
เรียบร้อยนะคะโอเคฉันเลยโอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับโอเคครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ โอเค โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคน
นี่ไง
ขอบคุณนะครับ
ของใครไม่รู้
นี่ไงเธอเจอเขายัง
ใคร
นี่ไงเจอพี่ตีอ่ะ
ร้อยปีเจอครั้ง